ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากลับมาตามแนวทางของพ่อเหวนะคะ มาตามตอนเช้านะคะ ตอนเย็นๆกว่าเพิ่นจะมามันมืดนะคะนนทิยามาคนเดียวอันตรายก็เลยต้องมาตอนเช้านะคะ เพิ่นพึ่งไปรับงัวพึ่งมาเด้อค่ะ ไปส่งเอางัวไปไว้หน้าแล้วเพิ่นก็จะมาอาบน้ำไปเฮ็ดงานนะคะ พ่อเหวก็เว้าหลายบ่ได้นะคะต้องรีบ ไปทำงานนะคะ อาจารย์ให้มาแล้วนะคะพ่อเวบอกว่าอาจารย์ว่างวดนี้อาจจะมีเฮฉลองใส่ปีใหม่นะคะให้ข้างบนมากหางเดียวข้างล่างมาหางเดียวเป็นเลขสองโตทั้งหมดนะคะ บ่มีเลขสามโตนะคะเพิ่นว่าข้างบนหางหนึ่งข้างล่างหางหนึ่งนะคะ ให้หน่อยๆคิดว่า น่าจะมีเฮใส่ปีใหม่นะคะฉลองปีใหม่นะคะ นนทิยาว่าพ่อเวเว้าหน่อยได้แค่สองนาทีนะคะ ก็เลยไปสัมภาษณ์แม่จิตต่อนะคะ แม่จิตกับปันเห็นเฮี้ยนหลังเก่าเฮี้ยนยาเพิ่นนะคะ จะเพิ่นจะให้เป็นแนวทางตัวใดบ้านเลขที่ตัวใดนะคะ ไปชมไปฟังน้ำกันเลยค่ะ ยามแรงหนูย่านพ่อไป ไปหน้ามันสิมืดหนูเลยบ่อยากมาหนูย่านยามกะแรงเลยมาตอนเช้าเพิ่นได้มาไปพ่อ
เออ เออ ได้มาแล้ว
เพิ่นว่าจังไดงวดนี้เพิ่นจะได้เฮบ่ปีใหม่งวดสุดท้ายของปีหกหกแล้ว
เออเขาก็จะจะตี เขาจะจะตีใบแล้วกัน
งวดที่ผ่านมานี่ให้หนึ่งเจ็ดล่างหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดข้างบนเก้าห้าหกเนาะพ่อเนาะออกหนึ่งออกห้าเจ็ดเนาะโอ้ยแต้มเดียวว่ามีผู้ใดโชคดี
เออ จะแต่เดียวว่า
น่าสิแม่นนั่นถ้ามันเก้าห้าหกมันถูกเนาะพ่อเนาะ
เออ
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นฝากอีหยังมาให้ เอฟ ซี
เพิ่นก็ว่าปีใหม่จะได้ฉลองสักปีใหม่ใช่
อ๋อสิได้ฉลอง
ไอ้ที่โชคดี
สิให้ฉลองใส่ปีใหม่
อ่า
เพิ่นเอา แนวทางมาให้พ่อตะมือใดค่ะอาจารย์
สองสามปีแล้ว
สองสามมือแล้วอืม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 
เขาได้ให้ ล้านห้าห้าใช่
ล่างห้าห้าเอาคือซื้อง่ายแต่มัน
เออ
ข้างบนมีอยู่บ่
ข้างบนเจ็ดแปด
ฟังเด้อพี่น้องข้างบนเจ็ดแปดข้างล่างห้าห้า กลับบ่
บ่
บ่มีสามโตเป็นบ่
บ่มีสามตัวเท่านี้
คืองวด คืองวดอันนั้นเลยติงวดเก้าเก้าก็เก้าหนึ่งเลยบ่
อ่าอ่า
งวดนั้นให้เก้าเก้าบนเก้าหนึ่งล่างเนาะที่มันออกเก้าหนึ่งล่างอ๋อให้แบบเดียวกันเลย
แม่ เออแบบเดียวกันเลย
บ่มีสามโต
บ่มีสามตัว
ข้างบน
เจ็ดแปด
ข้างล่าง
ห้าห้า
<laughs> เดี๋ยวจะสรุปใส่กระดาษพ่อเว้ฝันดีบ่เอามาตาสองเอามาสองมือแล้วมันบ่ค่ะ
เออบ่บ่ทันละพันอยู่ว่ะ
บ่ค่ะเพิ่นว่าจะมีโค้งสุดท้ายบ่
เออ บ่มีบ่มี
บ่มีเลยบ่ค่ะ
บ่มี
คือได้เอางัวไปล่ามแต่เช้าแต่
ราชเศร้าคู่มือ
อ๋อ
อืมว่าจะไปทับไปทำงาน
ไปล่ามแล้วก็จังเขามาแล้วก็อาบน้ำไปเฮ็ดงาน
แม่น
เดี๋ยวนี้บ่มีโอมันบ่พอเฮ็ดงาน
บ่บ่
เลิกหาโมงซุมื้อ
หาบ้องคู่มือ
มันมืดเร็วแม่หนู
เออเบิดแล้ว
หนูมาพ่อก็ไปรับงัวกว่าพ่อจะอันนี้หนูว่ามันมืดหนูย่านยามแลงหนูเลยบ่มาเลยมาแต่เช้า
เออ เออเบิด เออ
ว่าสิมาใส่บาตรพระบ้านมาหนูเปล่าว่าพี่แล้วหนูว่ามาใส่บาตรอยู่พี่ก็ได้ <laughs> พระบ้านนี้ก็มีหนูก็เลยมาเลย อ่าสรุปว่าข้างบน เจ็ดแปดข้างล่างห้าห้า มีซ้ำนี่นะคะขอบคุณพ่อเวหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อจะเฝ้าไปอาบน้ำเฮ็ดงานนั่นปะค่ะ
ครับครับ
อ้าวบ่รบกวนพอแล้วให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อเวนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวรอพระนะคะเดี๋ยวพระมาเดี๋ยวนนทิยาจะใส่บาตร ถ้าพระมาเดี๋ยวใส่บาตรเราก็จะกลับบ้านนะคะ พระว่าขั้นมานะคะ พันว่าถามแม่จิตก่อน
ฝันนั่นขึ้น
พันว่าจังได
ฝันว่าไปนอนอยู่อั่น เฮือนแม่ย่าหลังเก่า
จ้า คือได้ไปนอนพุ่น
จัก ว่าหนาวหนาวว่าซั่น
จ้า
เลยขึ้นไปขึ้นไปมีเด็กน้อยตัวน้อยๆนำอยู่ดิ
จ้า
เด็กน้อยแดงๆขี่ใส่บนนอนแต่ว่าแม่บ่ได้แม่น่ะคนอื่นแม่นแม่เลยว่าแม่ ขี่ติดผ้าห่มกูวัดว่าซั่นแม่ว่าจังซี่ล่ะ
จ้า
แล้วก็อันมีบักหลา ลูกชายแม่นี่ล่ะ
จ้า
ทำให้ว่ามันหนาวซั่นไปเอามันมาแม่มันอยู่เตียงเฮือนยาปุ่นพุ่นซั่น บัดนี้ขึ้นไปเห็นตั้งแต่ไปนอนพะวออยู่เฮียงข้างยาอยู่
เด็กหน่อย
บักนี่ล่ะ
อ๋อที่หลังนั่นตัวใด
เจ็ดเจ็ดตัวเดียว
อืมบ้านเลขที่เจ็ดตัวเดียว
แต่ว่าแต่ว่า บ้านเลขที่เก้าพันสิบหก พอเฮียนหลังเก่าดิ
อ๋อฝันเจนฝันเกี่ยวเฮียนหลังเก่า
แม่นบ่แม่นเฮียนหลังใหม่
ค่ะบ้านเลขที่บ้านเลขที่หลังเก่าวันสิบหกอ๋อสรุปว่าสิบหกเนาะเพราะฝันเกี่ยวหลังนั่น
บ่แม่นเฮียนหลังเดียว แม่น จ้ะ ฝันเกี่ยวหลังนั่น
ยังให้ เอฟ ซี เสียงนี่ก็คือหนึ่งหกคนบ่ค่ะแม่
แม่น
ฝันซ้ำนั่นแม่นบ่ค่ะ
ฝันจำนั่นล่ะแต่คันตีเป็นเลขตีบักหลาใส่กับยากะ บ่สิบหกบ่อันนะกะ ผู้เฒ่ามันก็เป็นเก้าเนาะ
จ้า
แต่ว่าเพิ่นตายแล้วมันต้องเป็นศูนย์แม่ว่า เอาบักลาไปใส่กับลาวนั่นคือศูนย์หก
บ่
หนึ่งหกกับศูนย์หก
อ๋อหนึ่งหกกับศูนย์หก
ปันปันเกี่ยวมันนี่หกมาเลย
อ้าว
หาแนวใส่
อันเลขแม่จิตหนึ่งหกกับศูนย์หกเลขพ่อเวเจ็ดแปดบนหาหาล่างเด้อค่ะนนทิยาว่าพ่อเวแล้วเว้าหน่อยๆแล้วสิเฝ้าอาบน้ำไปเฮ็ดงานก็เลยมาสัมภาษณ์แม่วีประกอบให้มันได้จักหานาทีหกนาทีซื่อๆนะคะ แล้วมื้อนี้แม่จะไปนาบ่
ไป
ปลูกพริกคือเก่าอันบ่ค่ะอืม
กะลำกำลังห้อง
บ่ <laughs> ใส่ปีใหม่เลยบ่
บ่ทันดอก
บ่ทันแม่นบ่บ่ทันขายปีใหม่
สิลัง สิลังสีใหม่พุ่นล่ะก็สร้างมัน
อืม ขายขายหมดคือเก่าช่วงสงกรานต์นั่นบ่แม่ก่อนสงกรานต์
ขายยามใดก็ได้เพราะว่ามันบ่มี มันมีแต่หลังปีนี้ ปีกายนี่ขายก้อนสงกรานต์ก็เบิดข้าวเดียวนึงเด้ล่ะ
เบิดอ้าวสรุปว่าเลขแม่จิตศูนย์หกกับหนึ่งหกเลขพ่อเว เจ็ดแปดบนห้าห้าล่างนะคะให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝากพ่อเวเพิ่นกะคุยหน่อยๆเพิ่นสิฟ้าวอาบน้ำไปเฮ็ดงานนะคะ
จ้า แม่นี่เพิ่นแม่ฝากไปซื้อกาแฟไม่เล่ายันเราบ่ทันรถเพราะว่ามื้อนี้เราตื่นสวยมันหนาว
อ่าขอบคุณค่ะเดี๋ยวสรุปใส่กระดาษให้นะคะ ตื่นสายยังเอางัวไป
ตื่นสายแล้วแม่ปลุกเรา
หน้าอยู่ อืมเดี๋ยวสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
ตื่นเตี้ยเราไปแต่เช้าก็หัน
ใส่บาตรมาที่นี่ พระบ่มาไงหนูก็เลยขับรถมาพี่เลยหนูว่ามาบ้านพ่อก็สิมีพระคือกันสิมาใส่บาตรพี่ <laughs> พระบ้านนี้ก็ว่าหันมาแสดงว่าเพิ่นหนาวเนาะพ่อเนาะ
เออ
เพิ่นหนาวเพิ่นก็เลยตื่นสาย กว่าจะอันนี้ เดี๋ยวนี้อ้วนหลายบ่
เอออุ่นหลายอยู่เขาก็จะว่า
อื
บ่บ่หลายก็หลายของตาเตติหลายวะ
ม จ้า แต่ว่าบ่มีโอมันบ่ค่ะพ่อ
ผู้มีก็มีบ่หน้างานบ่ใดมีก็มี
อืม เป็นบางแผนกมันบ่
แม่น
สมมัติเหมาหลายบ่
ทุกคนบอกว่าโทรเป็นหลายสิ
อื
มันเมาตาเตแล้วก็เจ้าปวดหลายซะ
ม จ้า เพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าจะมาสามโตอีกมันบ่พ่อ
บ่บ่
อาจจะคลิปเดียวจบเลยมันบ่
เออทีเดียวจบเลย
คันมาหนูโทรมาอยู่เด้แม่โทรศัพท์แม่มันเป็นหยังบ่โทรติดแล้วมันก็เด้งนะโทรติดแล้วมันก็เด้ง
โทรศัพท์แม่ เช็ดอีกแล้ว
อ๋อมันอยากได้เครื่องใหม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อย โทรก็บ่ได้เลย เพราะว่ามึงมันเอาไปเปิดเพลงนั่นแหละบัดนี้มันห่างอันเบาะรถไป
อืม จ้าจ้าจ้าอ๋อ คันละโทรมาบ่ติดหนูก็เลยได้มาเอง
แม่เลยย้ายคำว่าเขาเขาห่มผดไปวางไว้ใต้เบาะ
อื
เบาะบ่ได้งับลงบัดนี้ลมมันแห้ง
ม จ้า
มันเลยผัดเอาหมวกบุกไว้หมวกบุกโทรศัพท์มันไว้
จ้า
ลมเลยกระแทก
ค่ะนนทิยาจะสรุปคลิปแนวทางของพ่อเวกับแม่กิดนะคะคลิปเดียวนี่นะคะ พ่อเวเพิ่นให้เจ็ดแปดบนห้าห้าล่างนะคะ สำหรับแม่กิดความฝันของเพิ่นเพิ่นบอกว่าหนึ่งหกกับศูนย์หกนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดนี้เป็นงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกหกนี่เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเวกับแม่จิตนะคะขอให้ โชคหมานเฮงเฮงปังปังนะคะ